ก่อนจะไปดูหนังช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำต่อด้วยนะ ขอบคุณครับ
เปิดเรื่องมานางเอกเนี่ยเป็นภรรยาสาวที่ยังวัยรุ่นแถมสวยเอามากๆด้วยล่ะครับทว่าสามีของเธอเนี่ยกลับไม่สนใจเธอเลยในตอนกลางคืน พร้อมกับอ้างว่างานเยอะไปหมดจนทำให้เธอนั้นต้องทนเซ็งอยู่หลายครั้งหลายคราและในวันหนึ่งน้องชายของสามีก็มาเยี่ยมสามีและนางเอกส่วนน้องชายสามีก็คือพี่จืดของเรานั่นเองพี่จืดเนี่ยได้นั่งดื่มกับสามีนางเอกเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่เจอกันนานแล้วต้องฉลองกันสักหน่อยรวมถึงตัวนางเอกก็ได้มานั่งร่วมวงด้วยและหลังจากทั้งสามคนเนี่ยดื่มไปสักพักจืดก็ได้ถามถึงธุรกิจของพี่ชายว่าเป็นยังไงบ้างสามีกับนางเอกเนี่ยเปิดโรงยิมร่วมกันครับโดยที่นางเอกนั้นคอยดูแลร้านส่วนสามีจัดการกับลูกค้าและงานอื่นๆจืดก็บอกว่าดีจังเลยนะทั้งคู่เนี่ยได้ทำงานร่วมกันด้วย ฝั่งสามีนางเอกก็ได้ถามจืดกลับบ้างว่าตอนนี้นั้นจืดเนี่ยถูกใจใครบ้างหรือยังเมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาสักทีจืดก็บอกว่ายังเลยผมไม่โชคดีเหมือนพี่ที่พบผู้หญิงสวยและดีแบบพี่สะใภ้นี่ สามีนางเอกก็เลยขิงไปว่าอ่ามันเป็นเรื่องของวาสนายังไงล่ะหลังจากนั้นทั้งสามคนก็ดื่มกันต่อแบบจัดเต็มเพราะว่าจืดได้นำสาเกที่สามีนางเอกชอบมากๆมาด้วยเขาก็เลยถูกใจใหญ่และดื่มแบบไม่กักเลยล่ะครับอีกทั้งทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้ดื่มด้วยกันมานานมากแล้วแต่ระหว่างที่ดื่มอยู่เนี่ยจืดกลับมองไปที่นางเอกแบบไม่ละสายตาเลยล่ะครับ และในที่สุดสามีของนางเอกก็ได้เมาจนสลบไป นางเอกและจืดก็เลยต้องพยุงตัวเขาไปที่ห้องนอนหลังจากพาไปเสร็จไอ้จืดก็ไม่รอช้าเพราะตัวเขานั้นชอบนางเอกมานานแล้วจึงจัดการลุกใส่นางเอกทันทีส่วนนางเอกก็รู้สึกเหงาเหมือนกัน เลยปล่อยตัวไปตามเลยจนหนังเนี่ยกินเวลาไปสักพักเลยล่ะครับ และเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปนางเอกนั้นไม่อาจลืมความรู้สึกตอนอยู่กับจืดได้เลยเพราะมันมาเติมเต็มเธอเอามากๆจนในที่สุดเธอนั้นก็ทนไม่ไหวด้วยความคิดถึงจืดก็เลยโทรหาจืดและทั้งสองเนี่ยก็ได้จัดแผนเพื่อทำให้สามีนางเอกนั้นไม่ว่าง จนทำให้ทั้งสองนั้นได้มาพบกันในที่สุดและทั้งคู่ก็ทำแบบนี้หลายต่อหลายครั้งมาเรื่อยๆจนในวันหนึ่งสามีของนางเอกเนี่ยได้พูดกับนางเอกว่าช่วงนี้ตัวของนางเอกนั้นดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลผิดปกติและชวนนางเอกออกกำลังกายแต่นางเอกเนี่ยทำเป็นไม่สนใจและหลับใส่เหมือนที่สามีนางเอกทำกับเธอในตอนแรกเลยล่ะครับจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนานเลยล่ะครับ